สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสูตร เหล้าบ๊วยกินง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ ตักบ๊วยกันเลย เอาสักนี่ ใส่แก้วไป สักสองลูก บี้เขานิดนึงอืม เราจะทำกันบี้บ๊วย บี้ให้ได้รสชาตินะครับ อืม เสร็จแล้วตามด้วย เราบวกเข้าไป หรือจิ้มมาวนะครับ สูตรทำกินคนเดียว คน ตามด้วย ผลไม้วิตามินซีสูงนะ เจเล่นะครับใส่เข้าไปให้มันกรุบๆโอ้ น่ากินไหมครับ ตามด้วยโซดา โอ้ไม่เอาแล้วครับ ผสมเข้าไปแบบนี้ นิดเดียวพอ คน ชิมก่อนนะครับ
อาหารแมวซื้อหมดนะไม่ซื้อ
อืม อร่อย
แล้วจะซื้อข้าวอย่างนี้ ร้อยกว่าบาท
ใส่น้ำแข็งครับ โอ้โหมันนำหวยเลย น่ากลิ่นไหมครับ
อ้าวก็ให้แมวมัน
อืม
เหลืออีกนิดนึงแบ่งตัวละหน่อยละหน่อยละหน่อยเนี่ย
ลองทำกินกันดูนะครับ